นี่คือประตูวิเศษ ถ้าคุณเข้าไปแล้ว คิดถึงใบหน้าและหุ่นที่คุณต้องการ คุณก็จะได้ตามนั้น
ว้าว ทำไมมันสวยขนาดเนี้ย
แต่คุณมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ เอาคุณ 20,000 บาท อย่าลืมนะครับ คุณมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง
นาทีนี้แหละ พี่โอ๊ตจะได้เป็นของฉันสักที ว้าว
สาวสวยที่ไหนครับเนี่ย
ไม่เชิญเข้าบ้านหน่อยเหรอคะ
เชิญเลยครับ
ตรงเวลาไปเลยเหรอวะ เฮ้ย โชคดีนะยังไม่ตื่น ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เอาที่รักกลับมาแล้วเหรอ แล้วเมื่อคืนไปนอนที่ไหนทำไมพี่โทรหาก็ไม่รับ
อ๋อ ขอโทษด้วยนะที่รัก เมื่อคืนมีงานด่วนเข้ามาต้องรีบเคลียร์งาน เป็นห่วงแย่เลยสิ
เอาเหรอ งั้นคงเหนื่อยมากสินะ ที่รักไปพักผ่อนก่อนเลย
ได้ค่ะ เออพอดีลืมไป ต้องคุยงานอะ
พี่เล็ก ฉันว่าพี่ดิวมีคนอื่นนะ
นี่แกพูดอะไรของแก พี่สะใภ้แกเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะ กับข้าวทำเสร็จหรือยัง จะได้ไปเสิร์ฟพี่สะใภ้
ใกล้เสร็จแล้วนะ
20,000ครับ
เข้าไปทำไม
ฮัลโหล baby baby อยู่ไหนคะ
นี่มันอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปหานะ
ไอ้คุณ เดี๋ยวก่อน
ที่รัก คิดถึงจังเลยค่ะ
พี่สะใภ้นอกใจพี่เล็กจริงๆด้วย
เราไปต่อกันเถอะ ทำไมเราไม่รู้จักกันเร็วกว่านี้นะ
จริงๆ เรารู้จักกันตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าคุณไม่ชอบฉันเอง
บ้า ผมจะไปเสียคนสวยแบบคุณกันหรอเป็นไปไม่ได้หรอก ผมจะพาคุณไปทานข้าวนะ รีบแต่งตัวเลย
หมดเวลาแล้วเหรอวะเนี่ย
คุณ มัวทำอะไรอยู่แต่งตัวสิ
ฉันขอนอนพักก่อนนะคะ
ทำไมเสียงคุณแปลกๆไป เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ คุณเป็นใคร แล้วทำไมอยู่สภาพแบบนี้ เอ๊ะ แต่หน้าตาคุณนะ
พี่ออส เมื่อไหร่พี่จะเป็นแฟนกับฉันสักทีล่ะ ฉันซื้อของมาให้พี่นะ
มึงดูสภาพมึงสิ กูนึกว่าคุณป้า มึงเก็บเงินนี่นะ ไปทำหน้าทำตาให้มันดีหน่อยไป
แต่ฉันชอบพี่มาตั้งแต่มหาลัยแล้วนะคะ
กูไม่เอามึงหรอก
พี่ออส
เฮ้ย แล้วทำไมเมื่อกี้อยู่ในร่างคนสวยอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ
พูดไปคุณก็คงไม่เชื่อหรอก เอาเป็นว่า ร่างนี้คือร่างจริงอะ แต่ ฉันรักคุณจริงๆนะ
เฮ้ย หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่แบบนี้ เฮ็ดดีแบบฉันคงไม่ลงหรอกเฮ้ย อะไรวะ
แต่ฉันมีเงินนะ คุณอยากได้อะไรฉันซื้อให้หมดเลยฉันเลี้ยงคุณได้ตลอดชีวิตเลยนะ
คุณพูดจริงเหรอ
จริงสิ
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กพี่ดูนี่สิเนี่ย
เฮ้ย นี่มันอะไร มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นไปแล้ว พี่สะใภ้นะยอมเสียเงินตั้งเยอะเพื่อจะไปเดทกับผู้ชายคนนั้น
ที่รักเขากลับมาแล้ว
ดิว หมายความว่าไง
พี่เล็ก ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีก นะ
ความรัก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์ แต่ดิวกลับมาทำไม่ได้ แล้วจะให้พี่เชื่อใจได้ไง
ดิวรู้ว่าดิวผิดแต่ก็จะไม่ทำแล้วไง พี่ให้อภัยฉันเถอะนะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ ที่เอาไปใช้กับไอ้นั่น รีบหามาคืนพี่ซะ อย่าให้พี่ต้องถึงขั้นฟ้องหย่า ถ้าไม่อย่างนั้น ดิวจะไม่ได้ของอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว
เออไปก็ไป
จะไปไหนเหรอ ไม่ต้อง ฉันเก็บให้ละ ไปสิ
เฮ้ย หอบข้าวหอบของมันเยอะขนาดนี้ทำไม หรือว่า ข้างในมีแต่เงินทั้งนั้น
เปล่า คือ ฉันถูกสามีจับได้ว่ากิ๊กกับพี่ ก็เลยถูกไล่ออกมาน่ะ ตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยขอไปอยู่กับพี่ก่อนได้ไหม
มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามึงจะซื้อรถให้กูนะกูไม่มาหรอกเว้ย
พี่ออส พี่ อย่าทิ้งฉันสิฉันไม่เหลือใครแล้วนะ โอ๊ ทำไงดีเนี่ยกลับบ้านก็ไม่ได้